สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณ นิยมไกรลาส วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาให้ความรู้เรื่องวิธีการสอนตามความคาดหวัง วิธีการสอนตามความคาดหวัง เป็นวิธีการสอนที่ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามความคาดหวังของนักเรียน และนักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง จากสื่อหรือว่าประสบการณ์ต่างๆ ที่ครูได้จัดทำให้ค่ะ จุดมุ่งหมายของวิธีการสอนตามความคาดหวัง 1. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามความคาดหวังและความสนใจ 2. เพื่อให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนที่มีความคาดหวังเดียวกัน 3. เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเรียนหรือผู้เรียนและความถนัดของผู้เรียน และ 4. เพื่อเสริมสร้างความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะ ขั้นตอนวิธีการสอนตามความคาดหวัง 1. เมื่อครูทราบถึงวัตถุประสงค์ของผู้เรียนแล้ว ครูก็กำหนดเนื้อหาสาระขึ้นมาพร้อมที่จะให้การเรียนรู้ 2. ครูได้แจกกระดาษให้กับนักเรียน ได้เขียนความคาดหวังของนักเรียนแต่ละคนตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ 3. ครูจำแนกความคาดหวังของนักเรียนแต่ละคนออกเป็นกลุ่มตามความคาดหวังที่เหมือนกัน 4. เปรียบเทียบความคาดหวังของแต่ละกลุ่มกับจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ในแผนการเรียนรู้ 5. ครูจัดเตรียมสื่อหรือวัตกรรมการเรียนการสอนตามความคาดหวังของนักเรียนและครู 6. ให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกันตามสื่อที่ครูได้จัดทำไว้ 7. ครูแสดงความคาดหวังของตนและแสดงให้นักเรียนทราบ 8. ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มสรุปว่าได้รับความคาดหวังตามความต้องการหรือไม่ และ 9. ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มรายงานผลการศึกษาค้นคว้าของแต่ละกลุ่มออกมาค่ะ ข้อดีของวิธีการสอนนี้ 1. นักเรียนมีความสนใจและมีความตั้งใจจริง 2. เสริมสร้างทักษะการคิดและความคาดหวัง 3. นักเรียนได้เรียนรู้ตามความต้องการของตนเองค่ะ ข้อสังเกตของวิธีการสอนนี้นะคะ 1. ครูควรเตรียมวัสดุอุปกรณ์หรือว่าวัตกรรมที่หลากหลาย 2. ควรเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน และเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พอกับจำนวนนักเรียน 3. หลังทำกิจกรรมแล้ว ให้นักเรียนและครูสรุปเนื้อหาตามวัตถุประสงค์ เพื่อประสานความรู้และความเข้าใจของผู้เรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ดิฉันก็ให้ความรู้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ